น่ารักจ้ำม่ำ ขนตายาวตาเป็นสีประกาย เปิดภาพล่าสุดน้องเอลิเซียถ่ายภาพคู่คนนี้เหมือนยิ่งกว่าแม่แพทริเซีย ขึ้นแท่นคุณแม่ที่สวยที่สุดเลยก็ว่าได้ สำหรับนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ด ที่ได้คลอดทายาทคนแรกให้โน้ตวิเศษรังษีสิงห์พิพัฒน์ หน้าตาน่ารักจ้ำม่ำผิวขาวอมชมพู โดยทางด้านคุณพ่อเป็นคนตั้งชื่อลูกสาวว่า น้องเอลิเซีย คล้องจองกับคุณแม่ ซึ่งตอนนี้น้องเอลิเซียอายุ สี่ เดือนแล้ว และต้องบอกเลยว่าตัวฟูจ้ำม่ำน่ารักสุดๆ ขึ้นแท่นซุปตาตัวน้อยตามสามพี่น้อง สายฟ้าพายุ แอบิเกลไปแล้วเรียบร้อย ล่าสุดทางด้านคุณย่าอุไรวรรณ เผยภาพอุ้มหลานสาวน้องเอลิเซียครั้งแรก ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สำเนาถูกต้องมากค่ะคุณย่า ว่าแต่จะเหมือนขนาดไหนไปชมจากภาพกันได้เลย